Mana kata ni kata kata.
ชนชน
ก็ลงไปแล้วก็ไฟมันลุก ก็ ด้านนี้แล้วก็เดินมา ก็ไปทางวิธี ทางวิธีก็เดินมาแล้วก็สลายที่หน้าปตท
ใส่มือ
เหรอเหรอเหรอ ฮัลโหลฮัลโหล
ยังกันนี่
ฮัลโหลฮัลโหล สองสาม
รณรงค์เก็บขยะเหรอ
เด็กว่าอ่ะยืน
เดี๋ยว
Kata kata. Ni ni. Tong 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 tong.
กระดิ่งเดียหนึ่งสอง
Datuk tengah. Datuk tengah.
วิดีโอ
ประชาชนนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม เดินรณรงค์และประชาสัมพันธ์โครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนในวันนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับ เราชาวตำบลดุซงยอและก็อำเภอจะแนะนะครับถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับในการจัดกิจกรรม ลดโลกร้อนด้วยการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะครับ เก้านาฬิกาตรงนะครับ Kita boleh bercek siapa dengan sepenuh dan kena tulis yo. สุดท้าย
นายกเข้ามาสิ หนึ่งสอง
การตั้งอาฟัดนะครับตอนนี้กำลังเดินทางมาแล้วนะครับ ของอำเภอเสร็จแล้วจะต่อด้วยของอบตดุซงยอนะครับดุซงยอเสร็จแล้วนี่ก็จะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าเราเดินรณรงค์ในนามอำเภอจะแนะนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ในอีกเรียกว่าทูนวันเลยนะครับทูนวันเลยนะครับวันนี้
Memang wak dah.
เดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับปีนี้ก็ วันดินโลกที่หนึ่ง เป็นของรายการนะครับวันนี้ก็ นายอำเภอนะครับให้เกียรตินะครับมา ร่วมนะครับ เป็นประธานพิธีเปิดนะครับและก็ปล่อยแถวขบวนนะครับวันนี้ต้องขอขอขอบคุณทางตำรวจนะครับและก็พอด้วยนะครับวันนี้ก็กลุ่มที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็เกือบเกือบสามร้อยคนนะครับเนี่ยจะว่าเท่าเทียมทุกคนเราจะเริ่มเดินตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปครับ เราจะรู้มีคนตลาดล่างนะครับเลี้ยวซ้ายไปทะลุที่
Lapเลยนับเลย
ตู้เอทีเอ็มธกสนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายตลอดไปเดินผ่าน หน้ามัสยิดแล้วก็จะไปลงเกษตรผลทะลุตก
นี่คนสวยประจำอบต
แล้วก็หลังจากเสร็จสิ้นปล่อย เดินเรียบร้อยแล้วท่านนายเราก็จะแยกหลังจากนั้นก็ท่านนายอำเภอก็ไปประชุมหัวหน้าส่วนที่โรงเรียนบ้านกันแยนะครับวันนี้เรามีประชุมหัวหน้าส่วนที่กันแยนะแต่ท่านนายอำเภอนี่ จะมาที่นี่ก่อนนี่ท่านปลัดอาราฟัตมาแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวยังไงที่ละอบตนี่จะมายี่สิบท่าน นะครับก็เป็นหกสิบ ของอบตดุทรงยอนี่จะมากหน่อยเนื่องจากว่าเป็นเจ้าภาพนะครับเป็นเจ้าของสถานที่นะครับก็ วันนี้นี่ ผมได้ประกาศไป ขาดอีกนะครับหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือวันสิ่ง แวดล้อม โลกดุลศักดิ์บาโดและก็ทีมงานนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยนะครับขอยินดีต้อนรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านด้วยความยินดียิ่งเลยนะครับวันนี้โอ้ทุกคน happy มีความสุขเนื่องจากว่าอากาศไม่ร้อน <laughs> นะครับอากาศไม่ร้อนมาก ไหนที่มาแล้วนะครับ พดุงมากมาหรือยังช่วยกันต้อนรับด้วยนะครับตอนนี้อิหม่าม ก็วันนี้นี่เราพร้อมใจกันสวมเสื้อ สีไว้นะครับสีขาวสีพื้นขาวนะครับตำรวจไม่จับนะวันนี้ทหารก็ดูแลความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยนะครับ วันนี้ป้ายไวนิลนี่จะมีเยอะมากนะครับจะมีเยอะมากทุกอบตที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้จะมีถือธงอย่างนี้ด้วยนะครับ ธงนี้ก็สัญลักษณ์อยู่แล้วนะครับโอ้นี่ภาษาอังกฤษเนาะ World Soil Day นะครับก็คือวันดินโลกนั่นเองนะครับ อันนี้คือธงกระดาษ เอ สี่ แบ่งสองนะครับคือวันดินโลก ตอนนี้ขอความร่วมมือเลยนะครับเราจะเรียนโดยหัวหน้าสป จะแนะจะอยู่เรื่องประชุมกับท้องถิ่นอำเภอนะครับ วันนี้ถนนนี่ค่อนข้างตะกี้kitaจะปล่อยเด็ดทำความเข้าใจเชิญครับบักดึกอัสกิ ดูทรงยอน่าขยับ
Turun uh, pas sikit. Turun kena sikit. Ni tangi pun sedap ni.
Masuk nah.
Hey, Factor dok หลังดูทรงย่อ
Apa dok? Masak pula lah.
Oh, nasa Thai ni. Tangan kayak eh suka dia eh ya kat kung pun na bang kak ni. Ah, tu nangan kena buat tu teh.
อยู่ตำบลไหนครับ
พดุงมาศค่ะ
พดุงมาศ
มาโนปอยอ ขอถ่ายรูปหน่อย
Hey, weh, suka.